สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 502 ใช่แล้ว ในเมื่อขุมทรัพย์จักรพรรดินี้มีทางเข้าทางอื่นอยู่อีก นั่นหมายความว่าผู้อื่นเองก็สามารถค้นพบได้เช่นกัน และเมื่อค้นพบข่าวคราวย่อมแพร่กระจายออกไป ถึงตอนนั้นขุมพลังทั้งหลายที่อยู่ในอาณาบริเวณใกล้ทางเข้าดังกล่าวก็ต้องส่งศิษย์สาวกที่มีอายุไม่เกิน 40 ปีมาเพื่อล่าสมบัติในขุมทรัพย์ลับจักรพรรดินี้เช่นกัน กระทั่งขุมพลังชั้นสองเองก็ต้องอดไม่ได้ที่จะถูกทรัพย์สมบัติในขุมทรัพย์จักรพรรดิล่อลวง และขุมพลังชั้นสองก็เป็นอะไรที่เหนือกว่าขุมพลังชั้นสามไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังมีตัวตนระดับราชันยุทธคอยพิทักษ์ขุมพลังอยู่ด้วย ขุมพลังระดับนี้ย่อมไม่ขาดรุ่นเยาว์มากสามารถแต่อย่างไรอัจฉริยะของพวกมันล้วนเป็นตัวตนที่มีพรสวรรค์และความเข้าใจระดับตัวประหลาดทั้งสิ้น เรียกว่ากำลังรบของรุ่นเยาว์พวกมันเป็นอะไรที่เหนือกว่าทั้งหมดตรงนี้แน่นอน เพราะสุดท้ายแล้วที่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดก็เป็นแค่รุ่นเยาว์จากขุมพลังชั้น3นี่ยังไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของขุมพลังชั้น2ที่ไม่รู้จะมีหรือไม่มีด้วยซ้ำลำพังแค่ขุมพลังชั้น3อื่นๆ ก็สมควรมียอดฝีมือไม่น้อยนี่ก็นับว่าสร้างแรงกดดันให้พวกมันมากมายแล้วเพราะนั่นหมายความว่าพวกมันจะต้องแข่งขันแย่งชิงผลประโยชน์กับคนมากมาย ที่เลวร้ายก็คือรุ่นเยาว์ของขุมพลังชั้นสองนั่นสมควรมีพลังฝีมือเหนือกว่าพวกมันแน่นอนด้วยเหตุนี้พวกมันก็ต้องเตรียมใจเอาไว้ว่าถ้าหากพบพานแล้วอีกฝ่ายเกิดลงมือลงไม้อะไรพวกมันก็ไม่อาจสู้เอาชนะได้เลยสุดท้ายพวกมันก็มีแคล้วต้องกลับบ้านมือเปล่า แน่นอนว่าหากกลับบ้านมือเปล่าได้ก็ยังนับว่าโชคดีบางทีพวกมันอาจจะไม่ได้แม้แต่กลับบ้านมือเปล่าด้วยซ้ำเพราะใครจะไปรู้ล่ะว่าในขุมพลังชั้นสองนั่นมีรุ่นเยาว์อำมหิตและโหดเหี้ยมหรือไม่หากอีกฝ่ายเข่นฆ่าไม่เลือกหน้าพวกมันก็คงมิพ้นตายตก พอนึกถึงเรื่องเหล่านี้ทำให้ศิษย์หลายคนของแต่ละขุมพลังบังเกิดความกดดันอย่างหนัก ศิษย์นิกายห้าธาตุคนหนึ่งสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยกล่าวบางทีในบรรดาศิษย์นิกายห้าธาตุของเราคงมีเพียงต้วนหลิงเทียนเท่านั้นที่ไม่ต้องกริ่งเกรงอะไรยอดฝีมือรุ่นเยาว์ของขุมพลังชั้นสองกระทั่งคู่แฝดหนานกงกับหวงต้าหนิวเองก็น่าจะเสียเปรียบมิน้อยหากต้องปะทะกับรุ่นเยาว์ของขุมพลังชั้นสอง สีหน้าศิษย์ผู้กล่าวเผยความเคร่งเครียดขณะมองมายังต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกวาดมองไปยังหนานกงเฉินหนานกงยี่และหวงต้าหนิว ศิษย์นิกายห้าธาตุคนอื่นก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับคำพูดของศิษย์คนนี้ เพราะสุดท้ายพวกมันก็ได้เห็นพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนด้วยสองตาตัวเองมาแล้ว พวกมันเชื่อมั่นว่าต่อให้เป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นของขุมพลังชั้นสองก็ไม่แน่ว่าจะมีเปรียบศิษย์พี่หลิงเทียนของพวกมัน ไม่นานศิษย์นิกายห้าธาตุบางคนก็จับจ้องมองไปยังต้วนหลิงเทียนพร้อมประกาศเจตนารมณ์ออกมาพวกเจ้าทั้งหมดจะกลัวอันใดข้าจะติดตามศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนแม้การติดตามศิษย์พี่ตัวข้าอาจไม่ได้รับสมบัติอะไรมากมาย แต่อย่างน้อยข้าก็มั่นใจได้ว่าชีวิตของข้ายังต้องปลอดภัยภายใต้การคุ้มครองของศิษย์พี่ ข้าเองก็ต้องการติดตามศิษย์พี่หลิงเทียนเช่นกันต่อให้สมบัติจะมีค่ามหาศาลแต่ก็มิได้สำคัญเท่าชีวิตของข้า ถูกแล้วข้าอาจจะเสียใจที่มิได้รับสมบัติอันใด แต่หากข้าตกตายทุกสิ่งก็สูญเปล่าเช่นกัน ชีวิตของข้าสำคัญเหนืออื่นใดข้าตัดสินใจแล้วว่าครั้งนี้ข้าพเจ้าจะติดตามศิษย์พี่หลิงเทียนไม่ห่าง ศิษย์นิกายห้า ธาตุแต่ละคนกล่าวออกมาอย่างแน่วแน่พร้อมกันนั้นพวกมันยังหันมองมายังชายหนุ่มชุดม่วงนามต้วนหลิงเทียนที่ยืนอยู่ไม่ห่าง ส่วนต้วนหลิงเทียนนั้นตอนนี้เขาเพียงหันมองไปรอบๆคล้ายสังเกตอะไรบางอย่างอยู่ และศิษย์ในที่นี้นอกจากสองคนของพรรคตะวันจันทราแล้วต่างก็มีการกระทำคล้ายๆกันคนของด่านมีดดาบยังเริ่มกระเถิบไปยืนใกล้ๆเฟิ่งเทียนบุคล้ายหวังพึ่งพิงและหาที่หลบภัยจากสาวน้อยนางนี้ ส่วนศิษย์วิหารเมฆสุญญตาก็เริ่มขยับเข้าใกล้เฉวียนไปผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดารุ่นเยาว์ของวิหารเมฆสุญญตา ด้านสำนักสะบั้นอารมณ์นั้นตอนนี้หลงเหลืออยู่ทั้งสิ้น8คนจางเหยียนยังคงยืนอย่างสงบหน้านิ่งความจริงเรื่องที่ว่าขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิกลับมีทางเข้าทางอื่นอีกคล้ายไม่ได้สั่นคลอนอะไรใจมันไม่อาจกระตุ้นอารมณ์ใดๆของมันได้เลย ชีฟงฉินกงและคนของสำนักสะบั้นอารมณ์อีก5คนก็ติดตามอยู่ข้างๆจางเหยียนอย่างใกล้ชิดแม้จางเหยียนจะไม่กลัวอะไรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะไม่กลัวไปด้วยเช่นกัน พี่ใหญ่ต่อเต่าไม้ทวแหวนนอหนูเฟิ่งเทียนหวูที่ยืนข้างๆต้วนหลิงเทียนย่อมสังเกตเห็นสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดของต้วนหลิงเทียนดี นางรู้สึกลางๆว่าคล้ายต้วนหลิงเทียนจะค้นพบอะไรบางอย่างเข้าแล้ว หวงต้าหนิวซูหลี่จางโฉยงที่ยืนอยู่ไม่ไกลก็สังเกตเห็นได้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ต้วนหลิงเทียนเกิดอะไรขึ้นเช่นนั้นหรือหวงต้าหนิวกล่าวถามเสียงดังในน้ำเสียงยังเจือความวิตกกังวลไว้ไม่น้อย เสียงที่อยู่ๆก็โพล่งดังปานฟ้าผ่าของหวงต้าหนิวย่อมเรียกร้องความสนใจของทุกคนดีศิษย์ทั้งหลายไม่เว้นขุมพลังอื่นหันมองมาทันที หน้าต้วนหลิงเทียนที่นิ้วคิ้วขมวดเมื่อครู่ค่อยๆคลายลงค่อยประกาศออกมาช้าๆข้าเกรงว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไป หาเมื่อได้ยินคำกล่าวของต้วนหลิงเทียนทั้งหมดก็อื้ออึงไปทันใดบ้างก็เสียขวัญไม่น้อย ทว่าทันใดนั้นเองเสียงชราฟังดูแหบแห้งก็ประกาศสืบต่อเด็กน้อยที่เข้ามาจากทางเข้าที่สองเอ่ย เมื่อพวกเจ้าก้าวเข้าไปยังหมอกอทมินที่อยู่รอบๆไม่นานพวกเจ้าก็จักสามารถเข้าสู่ขุมทรัพย์ที่แท้จริงได้มีสมบัติที่ตัวข้าได้สะสมมาชั่วชีวิตมากมายภายในขุมทรัพย์จักรพรรดิแห่งนี้ และในบรรดาทั้งหมดนั้นสิ่งหนึ่งที่ล้ำค่าที่สุดก็มิใช่ใดอื่นเป็นเศษความลึกล้ำด่านพลังราชันจำนวน5ชิ้น นอกจากนั้นใจกลางขุมทรัพย์แห่งนี้ยังมีตำหนักหลังหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ข้าใช้เวลาช่วงสุดท้ายในชีวิตทรัพย์สมบัติที่ตัวข้าได้สะสมรวบรวมมาชั่วชีวิตนั้นได้กระจัดกระจายอยู่ภายในขุมทรัพย์แห่งนี้หากพวกเจ้าต้องการมันพวกเจ้าต้องออกค้นหาด้วยตัวเองและสิ่งที่พวกเจ้าจะได้รับเมื่อไปถึงตำหนักที่ตัวข้าได้จบชีวิตลงก็คือเศษความลึกล้ำด่านพลังราชัน2ชิ้นและเศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิอีก1ชิ้น เสียงแหบชรากล่าวมาถึงตรงนี้ก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ตอนนี้เหล่าศิษย์ทั้งหลายรวมถึงต้วนหลิงเทียนก็ยืนนิ่งดวงตาทั้งหลายยังเผยความตะลึงงันยังมีแสงทอประกายวูบวาบไปมา เศษความลึกล้ำมีทั้งสิ้น8ชิ้นเลยหรือนี่ข้าได้ยินผิดไปหรือไม่หวงต้าหนิวโพล่งออกมาค่อยอ้าปากค้างด้วยเหลือเชื่อ จากโฉยงสายหัวไปมาก่อนจะตอบออกด้วยความสับสนเจ้ากล่าวถูกแล้วเศษความลึกล้ำ8ชิ้นจริงๆยังเป็นเศษความลึกล้ำด่านพลังราชัน7ชิ้น เศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิอีก1ชิ้น เศษความลึกล้ำข้าเคยได้ยินอยู่บ้าง แต่เศษความลึกล้ำด่านพลังราชันกับจักรพรรดินั่นคืออันใดใบหน้าเฟิ่งเทียนหวู่เต็มไปด้วยความสับสน เมื่อได้ยินคำถามของเฟิ่งเทียนหวู่ต้วนหลิงเทียนก็ค้นในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดอีกรอบค่อยกล่าวตอบออกมาความลึกล้ำที่ตัวตนระดับจักรพรรดิทำความเข้าใจก็เรียกว่าความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิหากราชันยุทธขั้นที่9คิดจะทะลวงด่านพลังกลายเป็นจักรพรรดิอันดับแรกจำเป็นต้องทำความเข้าใจความลึกล้ำของด่านพลังจักรพรรดิให้ได้เสียก่อน เรียกว่าความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิเป็นเสมือนใบอนุญาตให้ตัวตนระดับราชันยุทธก้าวเข้าสู่ระดับขั้นจักรพรรดิก็ว่าได้ ความสำคัญของความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิสำหรับตัวตนระดับราชันยุทธขั้นที่9มันก็มีความสำคัญเหมือนกับความลึกล้ำด่านพลังราชันที่ตัวตนระดับผันแปรธรรมชาติขั้นที่9จะต้องทำความเข้าใจเพื่อตัดผ่านไปยังด่านพลังราชัน หากผู้ที่คิดจะก้าวข้ามไม่อาจเข้าใจก็ไม่มีวันก้าวข้ามไปได้ ถ้าจะกล่าวว่าจอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นที่9ไม่อาจตัดผ่านไปยังด่านพลังราชันและกลายเป็นราชันยุทธได้หากไร้เศษความลึกล้ำด่านพลังราชันหรือก็คือเศษศกความลึกล้ำที่เจ้ารู้จัก เช่นนั้นราชันยุทธขั้นที่9ก็ไม่อาจตัดผ่านไปยังด่านพลังจักรพรรดิและกลายเป็นจักรพรรดิได้เช่นกันหากไร้เศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิต้วนหลิงเทียนเล่าอธิบายออกมาชัดถ้อยชัดคำแน่นอนาไม่ต้องสงสัยเลยว่าข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ปั่นป่วนโกลาหล สิ้นคำต้วนหลิงเทียนผู้คนก็สับสนอนหมานทันใด ถึงแม้ว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่จะเข้าใจว่ามันสมควรเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิไม่น้อยเมื่อได้ยินคำว่าเศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิจากข้อความเสียงที่ถูกทิ้งไว้โดยตัวตนระดับจักรพรรดิแต่พวกมันยังอดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกเมื่อได้พบว่าที่แท้เศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิมีไว้ทำอะไร เช่นนั้นกล่าวได้ว่าเศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิย่อมมีค่ามากยิ่งกว่าเศษความลึกล้ำด่านพลังราชันงั้นสิลมหายใจหวงต้าหนิวเริ่มทีรัวปานหอบหืดจมูกใหญ่โตของมันยามนี้สูดอากาศดังฟืดฟาดหน้าอกยังกระเพื่อมขึ้นลงยกใหญ่ยากจะใจเย็นลงได้อยู่นาน นั่นมันแน่อยู่แล้วต้วนหลิงเทียนพยักหน้าค่อยกล่าวสืบต่อด้วยท่าทางจริงจังความยากลำบากที่ราชันยุทธต้องเผชิญขณะคิดตัดผ่านไปยังด่านพลังจักรพรรดิ ยังนับว่ายากกว่าความยากลำบากที่จอมยุทธผันแปรธรรมชาติคิดทะลวงไปยังด่านพลังราชันนับร้อยเท่า เพราะการจะเข้าใจความลึกล้ำขอบเขตจักรพรรดินั้นเป็นอะไรที่ยากเย็นนักอย่างไรก็ตามหากมีเศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิที่เหมาะสม ราชันยุทธก็สามารถทำความเข้าใจความลึกล้ำขอบเขตจักรพรรดิได้ในคราวเดียวทะลวงด่านพลังบรรลุสู่ขอบเขตจักรพรรดิกลายเป็นจักรพรรดิ เมื่อกล่าวใกล้จบต้วนหลิงเทียนเองก็อดไม่ได้ที่จะบังเกิดความตื่นเต้นจนอกยุบยุบพองพองดวงตายังทอประกายสว่างวาบด้วยความกระตือรือร้น เศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิ เขาเองก็ยอมรับว่าสนใจมันไม่น้อย จากข้อความของจักรพรรดิ ท่านกล่าวว่าพวกเราจะเข้าสู่ขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิที่แท้จริงก็ต่อเมื่อก้าวเข้าไปในหมอกมืดรอบๆเสียงศิษย์คนหนึ่งที่ไม่รู้อยู่ขุมพลังไหนดังขึ้น ทันใดนั้นทุกคนยกเว้นต้วนหลิงเทียนก็หันมองไปยังความมืดมิดรอบๆทันที ไปกันเถอะจางเหยียนกล่าวจบก็เดินนำออกไปทันใดฉีฟงฉินกงและศิษย์สำนักสะบั้นอารมณ์อีก5คนก็เริ่มพุ่งร่างตามเข้าหมอกมืดไปทีละคน พริบตาร่างคนของสำนักสะบั้นอารมณ์ทั้ง8รวมถึงจางเหยียนก็หายลับไปจากสายตาต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆต้วนหลิงเทียนอาตมาเองก็ขอเข้าไปก่อนแล้วตอนนี้เองเฉวียนเปยก็พยักหน้าให้ต้วนหลิงเทียนและหลังจากที่มันอำลาต้วนหลิงเทียนแล้วมันก็เหินร่างจมหายไปในความมืดมิดรอบๆทันที ศิษย์วิหารเมฆสุญญตาทั้ง19คนรวมถึงอูเฉินก็ตามหลังเฉวียนเปยไปดั่งเงา และหลังจากที่คนพรรคตะวันจันทราทั้งสองพยักหน้าให้ต้วนหลิงเทียนอย่างเป็นมิตรพวกมันก็เหินร่างหายเข้าไปในหมอกมืดเช่นกัน เฮ้ต้วนหลิงเทียนดูเหมือนถึงเจ้าจะฆ่าคนพรรคตะวันจันทราไปมากมาย แต่คล้ายทั้งสองนั่นจะไม่เห็นเจ้าเป็นศัตรูเลยแม้แต่น้อย พวกมันกระทั่งทักทายเจ้าแบบนั้นด้วย หวงต้าหนิวที่มองไล่หลังศิษย์พรรคตะวันจันทราทั้งสองไปอดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาด้วยความแปลกใจ นี่เพราะพวกมันเป็นคนฉลาดไงเล่าต้วนหลิงเทียนกล่าวพร้อมยิ้มบางๆเรื่องนี้ข้าเองก็ว่างั้น หากพวกมันไม่ฉลาดปานนี้พวกมันคงน่าจะจบลงด้วยกลายเป็นชิ้นๆเหมือนศิษย์พรรคตะวันจันทราคนอื่นไปแล้วเมื่อหวงต้าหนิวย้อนนึกถึงภาพต้วนหลิงเทียนระเบิดพลังสังหารที่ลานศิลาก่อนหน้า มันยังอดไม่ได้ที่จะสถานไปถึงไขกระดูก ใครจะไปคิดกันเล่าว่าต้วนหลิงเทียนที่ท่าทางใจดีสงบสงบจะสามารถละเลงเลือดได้อำมหิตปานนั้น ตอนนั้นต้วนหลิงเทียนประหนึ่งอชูราที่ผุดขึ้นมาจากขุมนรกระบายโทสะโดยการย้อมแดนดินให้กลายเป็นขุนเขาซากศพทะเลโลหิต พี่ใหญ่ต้วนพวกเราก็ไปกันเถอะเฟิ่งเทียนบุเคลื่อนร่างมาหาต้วนหลิงเทียน ข้าเกรงว่าพวกเราอาจไปด้วยกันไม่ได้น่าสิต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาเมื่อเห็นเฟิ่งเทียนบุเคลื่อนมาหยุดยืนข้างๆทำไมเล่าพี่ใหญ่ต้วนเฟิ่งเทียนหวูอึ้งไปครู่หนึ่งความสงสัยคล้ายเขียนไว้เต็มใบหน้า ศิษย์นิกายห้าธาตุด่านมีดดาบรวมถึงหวงต้าหนิวก็หันมองต้วนหลิงเทียนด้วยท่าทางเอ๋อ พวกมันไม่เข้าใจคำพูดของต้วนหลิงเทียน ข้าลองตรวจสอบหมอกมืดรอบๆนี้ดูแล้วและข้าพบว่าข้างในหมอกนี้เต็มไปด้วยค่ายกลมากมายที่เรียงร้อยสร้างเขตแดนมายาและจำนวนของเขตแดนมายายังมากกว่าที่ข้าคาดเอาไว้ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะหันมองไปยังความมืดรอบๆตัวด้วยความยำเกรงค่ายกลมายาเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือแยกผู้คนที่รวมกลุ่มให้กระจายตัวออกไปยังส่วนต่างๆของขุมทรัพย์แห่งนี้ ในฐานะผู้ที่ได้หลอมรวมดูดซับความทรงจำสองชาติภพของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเป็นธรรมดาที่ต้วนหลิงเทียนจะรู้ว่าทำไมถึงมีค่ายกลมากมายจัดตั้งไว้ภายในหมอกมืด วัตถุประสงค์หลักเลยก็คือแยกผู้คนที่รวมกลุ่มกันให้กระจัดกระจายออกไปทั่วพื้นที่เมื่อถึงตอนนั้นทุกคนจะต้องเผชิญกับกฎแห่งป่าเข้มแข็งอยู่อ่อนแอตายตก มีเพียงผู้ที่รอดชีวิตถึงตอนจบเท่านั้นถึงจะได้รับรางวัล ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองเฟิ่งเทียนหวูตระหนักรู้ได้ทันใด หวงต้าหนิวมองไปยังต้นหลิงเทียนก่อนจะยิ้มออกมาอย่างขื่นขมตอนแรกข้าก็คิดอยู่ข้างเจ้าเพื่อหวังให้เจ้าช่วยคุ้มกันเสียหน่อยแต่ดูเหมือนตอนนี้ความคิดของข้ากลับกลายเป็นเรื่องเหลวไหลเสียแล้ว ฟุบฟุบ ทันทีที่สิ้นคำกล่าวหวงต้าหนิวก็ปรากฏสองร่างพุ่งทะยานออกไปดั่งสายลมจมลึกไปในหมอกมืดรอบๆก่อนจะหายไปจากสายตาผู้คน เป็นศิษย์พี่หนานกงเฉินกับศิษย์พี่หนานกงยี่ศิษย์นิกายห้าธาตุอุทานออกมา พวกเราก็ไปกันเถอะต้วนหลิงเทียนยักคิ้วคราหนึ่งค่อยเดินอาดไปยังหมอกมืดรอบๆเขาเองก็เตรียมจะเข้าสู่ขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิแล้ว เฟิ่งเทียนหวูหวงต้าหนิวซูหลี่และจางโฉยงก็ติดตามหลังไปเช่นกัน ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นว่าศิษย์นิกายห้าธาตุนั้นเกาะกลุ่มเดินตามเขามา คล้ายกับทั้งหลายไม่ได้เชื่อวาจาก่อนหน้าของเขาสักนิดนี่ทำให้เขารู้สึกช่วยไม่ได้อยู่บ้าง นี่เจ้าพวกนี้คิดว่าเมื่อครู่ข้าโคกพวกมันหรือไงกันยิ้มขื่นขมยากระงับเผยออกบนหน้าต้วนหลิงเทียน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้กล่าวอะไรเพิ่มเติมเพราะเดี๋ยวเมื่อกลุ่มคนเหล่านี้เดินเข้าสู่เขตหมอกมืดเมื่อไหร่พวกมันก็จะได้รู้ความจริงกันเอง ไม่นานกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ที่มีต้วนหลิงเทียนเดินนำก็จมหายไปในหมอกมืด ต้วนหลิงเทียนที่เข้ามาคนแรกร่างก็จมหายไปก่อนใครพริบตาก็อันตรธานไปอย่างไร้ร่องรอย เฟิ่งเทียนหวูหวงต้าหนิวซูหลี่และจากโฉยงก็หายตามๆกันไป ด้านหลังทั้งสี่ก็เป็นศิษย์นิกายห้าธาตุและด่านมีดดาบที่ตามมาไม่ห่างพวกมันก็เริ่มจมหายไปในหมอกมืดทีละคนคนสุดท้ายก็ถูกกลืนหายไปจนหมดสิ้น พริบตาลานว่างขนาดใหญ่ที่ห้อมล้อมไปด้วยหมอกมืดทุกทางก็กลับกลายเป็นวังเปล่าร้างผู้คน หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนเดินเข้ามาในหมอกอันมืดมิด สิ่งที่เขามองเห็นก็คือแสงสว่างหนึ่งและพอรู้ตัวอีกทีร่างของเขาก็มาหยุดยืนท่ามกลางทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่สุดไพศาลเสียแล้ว หอมดินกลิ่นหญ้าโชยมาเตะจมูก สายลมโชยมาเอื่อยๆระลอกแล้วระลอกเล่ามองไปแลเห็นภาพทุ่งหญ้าเขียวขจีทอดยาวออกไปสุดลูกหูลูกตายอดหญ้ายังลู่เอ็นโบกไหวไปตามแรงลมก่อเกิดคลื่นสวยงามซัดยาวไปไร้สิ้นสุด จงมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ของทุ่งหญ้าแห่งนี้เสียแล้วเจ้าจักพบผ่านทางเข้าที่แท้จริงของขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิ ตอนนี้เองเสียงชราฟังดูข้ามผ่านวันเวลามานานก็ดังขึ้นเข้าหูต้วนหลิงเทียนอย่างคมชัดเป็นข้อความเสียงที่ถูกจักรพรรดิทิ้งไว้ไม่ผิดแน่ ดูเหมือนว่าในบรรดาอาคมที่จัดตั้งไว้ในหมอกมืดนี้นอกจากข่ายอาคมลวงตาแล้วยังมีข่ายอาคมกระจายเสียงอยู่ด้วยสินะต้วนหลิงเทียนคิดในใจ ถึงแม้เขาจะรู้ดีแก่ใจว่าภาพเรื่องราวทุกอย่างเบื้องหน้าเป็นแค่มายานวงตาแต่เขาก็เข้าใจอีกเช่นกันว่าต้องกระทำตามที่จักรพรรดิได้กล่าวบอกเอาไว้เท่านั้น ถึงตอนนั้นเขาจะได้เข้าสู่ขุมทรัพย์จักรพรรดิที่แท้จริง ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนที่ยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าลวงตาก็รู้ดีว่าจากนี้คงเป็นการเดินทางเพียงลำพังและจำต้องเดินไปยังทิศทางที่ได้รับคำชี้นำมาเท่านั้น มาถึงนี่แล้วข้าควรบินได้แล้วใช่ไหมต้วนหลิงเทียนคิดในใจอย่างสงสัย และทันทีที่ใจคิดเขาก็พยายามลอยล่างขึ้นฟ้าและเพียงวูบเดียวร่างเขาก็พุ่งทะยานขึ้นไปหยุดกลางอากาศได้จริงว่าแล้วเชียว ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนพบว่าสถานที่แห่งนี้ไร้ข่ายอาคมห้ามบินเขาก็อดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งออก มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนักหรอกหากจะให้เขาข้ามทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่สุดลูกหลูกตานี้ด้วยเท้าแต่มันก็ซี่นอเปลืองเรี่ยวแรงมากกว่าเหินบินไม่ใช่หรือไง สมแล้วกับที่เป็นค่ายกลภาพลวงตาที่จักรพรรดิจัดตั้งไว้ขณะที่เหินร่างไปต้วนหลิงเทียนก็แผ่พลังวิญญาณออกไปด้วยพยายามจะสลายภาพมายาหากแต่เขาพบว่ากลับทำอะไรมันไม่ได้เลยแม้แต่น้อย แต่อย่างไรเสียเขาก็เตรียมใจรับผลนี้ไว้แล้วจึงไม่ได้ตกใจอะไรมากมาย เพราะจะอย่างไรเสียนี่ก็คือค่ายกลที่จัดตั้งไว้ด้วยพลังอำนาจของตัวตนจักรพรรดิหากเขาวุ่นวายอะไรกับมันได้จริงๆนั่นสิถึงจะน่าตกใจ คงไม่มีการทดสอบอะไรในภาพลวงตานี่หรอกนะพอคิดถึงตรงนี้ใจต้วนหลิงเทียนก็สั่นไปเล็กน้อย และหลังจากที่ออกบินไปได้ไม่นานยิ้มขืนหน่มยากระงับก็เผยขึ้นที่มุมปากต้วนหลิงเทียนอีกครั้งพับผ่าเถอะไม่น่าไปทักมันเลย โชคร้ายจริงๆ ท่าทางจะมีค่ายกลขัดขวางจัดตั้งไว้ไม่น้อย ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนเผยยิ้มขืนขมสายลมที่พัดมาจากเบื้องหน้าก็แปรเปลี่ยนไปอยู่ดีๆกลางฟ้าพลันบังเกิดพายุไต้ฝุ่นลูกเขื่องกำลังตัดผ่าสวรรค์และโลกจี้ตรงมายังต้วนหลิงเทียน นอกจากสายลมม้วนวนที่โหมกระหน่ำรุนแรงแล้วยังปรากฏคมมีสายลมมีสภาพสีน้ำเงินจำนวนมหาศาลแฝงเร้นในพายุไต้ฝุ่นพวกมันพัดทะลวงผ่ามาอย่างฉับไวคล้ายพวกมันจะปั่นเฉือนร่างเขาให้แหลกเป็นชิ้นๆอย่างไรอย่างนั้น ฮู้หลังจากที่แผ่พุ่งพลังวิญญาณออกไปตรวจสอบจนรับรู้ได้ถึงแรงลมและความแข็งแกร่งของคมมีดสายลมนั่นต้วนหลิงเทียนก็พอได้ระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ความรุนแรงของพายุลูกนี้พร้อมทั้งหาสายลมคมมีดนั่นที่รุนแรงที่สุดก็เทียบเทียมได้กับพลังจู่โจมของจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่5หรือ6ที่เข้าใจแนวคิดลมขั้นกลางระดับ5หรือ6เท่านั้นไม่นับเป็นภัยคุกคามอะไรกับเขาเลย ฟุบ สายตาต้วนหลิงเทียนเย็นลงหมัดชกพุ่งออกไปทันใดพลังงานมหาศาลประหนึ่งจะสถานได้ทั้งแดนดินแผ่กวาดออกไปอย่างเกรี้ยวกราดเขาซัดหมัดเต็มพลังออกในชั่วพริบตา ปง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  เสียงระเบิดดังสนั่นลั่นฟ้าเป็นระลอกระลอกยังกึกก้องกังวานจนผ่านให้ใจผู้คนต้องสั่นสะท้านด้วยความหวาดผวา ตูมม สุดท้ายเสียงระเบิดครั้งใหญ่ก็ดังสนั่นลั่นออกไม่ใช่อะไรเป็นหมัดที่อัดแน่นไปด้วยพลังความแข็งแกร่ง800มังกรโบราณของต้วนหลิงเทียนที่พุ่งไปดั่งกระสุนปืนใหญ่ระเบิดพลังอำนาจที่ใจกลางพายุสายลมคมมีด เมื่อพลังงานต้นกำเนิดของจอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นที่1ถูกใช้เต็มพลังมันก็เทียบได้กับความแข็งแกร่ง200มังกรโบราณ แนวคิดลมขั้น2ระดับสูงก็เทียบได้กับ300มังกรโบราณ แนวคิดขั้นกลางระดับ9ทั้ง3ชนิดที่รวมเข้าด้วยกันก็เป็นพลังความแข็งแกร่ง300มังกรโบราณ ยามเมื่อพลังงานอันแกร่งกล้านี้ซัดปะทะระเบิดที่ใจกลางพายุสายลมคมมีดอย่างจังใต้ฝุ่นมหึมาทั้งหลายก็ถึงกับถูกแรงระเบิดพัดกระจายสลายหายไปต่อหน้าต่อตาต้วนหลิงเทียน บูม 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 หลังจากที่พายุสายลมคมมีดสลายหายพลังทำลายล้างพลันผุดโผล่ออกมาจากหมัดของต้วนหลิงเทียนอีกครั้งเขาซัดพลังหมัดแหวกฟ้าออกไปอย่างไม่หยุดยั้งจนบังเกิดเสียงระเบิดดังเสียดหูขึ้นระลอกแล้วระลอกเล่า กระทั่งมวลพลังอาคมจารึกที่ลอยล่องเหนือฟ้าส่วนนี้หมดสิ้นไม่อาจก่อเกิดพายุสายลมคมมีดได้อีกแผ่นฟ้าก็หวนคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ให้มันได้อย่างนี้สิต้วนหลิงเทียนที่ซัดพลังหมัดออกไปเต็มแรงโพล่งคำออกมาอย่างสะใจ เมื่อครู่เขาไม่ได้ออมรั้งพลังอะไรเอาไว้แม้แต่น้อยเรียกว่าปะตุพลังทั้งหมดที่มีออกมาอย่างสะใจไอพลังแห่งแนวคิดทั้ง4ชนิดยังคุกรุ่นห้อมล้อมทั่วร่างดั่งเงาการใช้พลังเช่นนี้ยังทำให้โลหิตเดือดพล่านอยู่บ้าง ไปต่อดีกว่าต้วนหลิงเทียนพ่นพรมหายใจออกมาค่อยมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่จักรพรรดิชี้แนะไว้สืบต่อเหินทะยานผ่านฟ้ามุ่งทิศพายัพค้นหาทางเข้าขุมทรัพย์จักรพรรดิที่แท้จริง ระหว่างทางที่เหินบินต้วนหลิงเทียนก็ถูกค่ายกลก่อสร้างอุปสรรคนานานับประการขัดขวางอยู่หลายครั้งทว่าด้วยพลังอำนาจที่เหนือชั้นกว่าพลังของค่ายกลทดสอบเขาก็สามารถชกทำลายมันให้แตกเป็นเสี่ยงๆได้ในหมัดเดียวจึงไม่นับว่ามีปัญหาอะไรเท่าไหร่ เรียกว่าต้วนหลิงเทียนที่ถือครองพลังอำนาจขอบเขตผันแปรธรรมชาติขั้นที่1เข้าใจแนวคิดลมขั้นสูงระดับ2และแนวคิดขั้นกลางระดับ9ทั้ง3ชนิดอย่างกระบี่ดินสายฟ้า ไม่ต่างอะไรไปจากอสูรกายร้ายที่อาละวาดพังสรรพสิ่งตามรายทางแม้แต่น้อย ป่านนี้คนอื่นๆจะเจอปัญหาอะไรกันบ้างนะหลังจากเหินบินไปได้10วันต้วนหลิงเทียนที่ยังไม่เห็นทางเข้าขุมทรัพย์จักรพรรดิที่แท้จริงก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงคนอื่นๆเขารู้ดีว่าคนอื่นๆก็ไม่พ้นต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกันกับที่เขาพบเจออยู่ในตอนนี้ จุดประสงค์ของค่ายกลนี้คือพาข้าไปยังมุมหนึ่งของขุมทรัพย์จักรพรรดิงั้นสินะแต่ขนาดข้าใช้ความเร็วเต็มที่บินไปกว่า10วันยังไม่ถึงอีกงั้นเหรอเนี่ยเมื่อคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็ไม่อาจระยับยิ้มเฟื่อนๆได้อีกสืบไป แต่เขารู้ดีว่าไร้ทางเลือกอะไรทำได้แค่เร่งรุดเหินบินให้ถึงที่หมายต่อไปเท่านั้น มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะเข้าไปยังขุมทรัพย์จักรพรรดิที่แท้จริงได้ ทะเลทรายทางตอนเหนือนั้นถูกแบ่งคร่าวๆออกเป็นสองส่วนตั้งแต่จุดกึ่งกลางไปจนถึงพื้นที่เหนือสุดก็นับเป็นหนึ่งส่วน อีกส่วนหนึ่งนั้นก็จะถูกเรียกว่าภูมิภาคตะวันออกภูมิภาคใต้และภูมิภาคตะวันตก ในสามภูมิภาคนั้นขุมพลังที่เป็นใหญ่และครอบครองอาณาเขตในส่วนนี้ก็เป็นเพียงขุมพลังชั้น3เท่านั้น กลับกันตั้งแต่กึ่งกลางทะเลทรายตอนเหนือจนไปถึงเหนือสุดนั้นจะมีขุมพลังยักษ์ใหญ่เพียง3ขุมพลังปกครองส่วนบนเอาไว้ทั้งหมด และทั้ง3ขุมพลังยักษ์ใหญ่นั่นก็ล้วนเป็นขุมพลังชั้น2ทั้งสิ้น ขุมพลังชั้น2ในทวีปเมคาล่องแน่นอนว่าต้องมียอดฝีมืออยู่ไม่น้อยที่สำคัญก็คือพวกมันยังมีตัวตนระดับราชันยุทธเป็นดั่งเทพผู้พิทักษ์ขุมพลังซึ่งเป็นอะไรที่เหนือชั้นกว่าขุมพลังชั้น3ไม่น้อย ทิวเขาแห่งหนึ่งอันมีภูมิประเทศสลับซับซ้อนเป็นรอยต่อระหว่างภาคกลางทะเลทรายตอนเหนือกับภาคเหนือของทะเลทรายตอนเหนือเอาไว้มันเป็นสถานที่อันรกร้างว่างเปล่าไร้ผู้คนอยู่อาศัยอะไรเรียกว่าน้อยครั้งนักที่จะมีใครมาบริเวณนี้ ทว่าวันนี้กลับมีผู้คนมารวมตัวกันอยู่มากมาย ฟุบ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  ร่างผู้คนมากมายทยอยเหินบินบ้านลับดาดมาจากทางเหนือก่อนที่จะบรรลุถึงยอดเขาหนึ่งในแนวทิวเขาด้วยความฉับไว มีทั้งสิ้น11ร่าง ร่างที่นำหน้ามานั้นเป็นชายชราในชุดสีเทารูปร่างของมันผายผอมหักแต่สีหน้าร่าเริงแจ่มใสขณะที่มันเหินบินคล้ายมีสายลมกันโชกม้วนนวลอยู่เบื้องหน้า เห็นได้ชัดว่าด่านพลังฝึกฝนของชายชราผู้นี้ล้ำลึกถึงเพียงใด ด้านหลังชายชราในชุดสีเทาเป็นชายหนุ่ม8คนและหญิงสาว2คนพวกมันมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันก็คือแลแล้วอายุไม่เกิน40ปีทั้งสิ้น ผู้อาวุโสสูงสุดนี้พวกเรามาสายหรือไม่ขอรับชายหนุ่มรูปงามมาในชุดเขียวคิ้มคมเข้มดวงตาแหลมคมด้านหลังสะพายกระบี่พร้อมฝากกล่าวถามชายชราชุดเทาที่เหินบินอยู่ด้านหน้า ยังเพิ่งช้าไปมิกี่ชั่วโมง เจ้าอย่าได้กังวลไป ชายชราชุดเทาส่ายหัวไปมา เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรสักเท่าไหร่ ครู่ต่อมาชายชราก็เหินร่างดิ่งลงไปในแนวเขาอันสลับซับซ้อนนำพาร่างชายหนุ่มหญิงสาวทั้งสามไปยังหุบเขากว้างใหญ่แห่งหนึ่งค่อยหยุดร่างเหนือหุบเขาดังกล่าว ด้านล่างปรากฏร่างชายชราสองคนที่ยืนแยกกันไม่สุงสิงอย่างสงบ ประหนึ่งพวกมันจะหลอมผสานเข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบไปแล้วก็ไม่ปาน